สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มา เป็น อะไรอะไรกาแฟผสมช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอ่า coffee black coffee ช็อกโกแลตบวกกับอเมริกาโน่กาแฟดำๆนะตอนนี้เราอยู่ทางนี้ไปวังน้ำเขียวทางนี้ไปเขาใหญ่นะครับตอนอยู่ที่อะไรนะยี่สิบสององศา เซลเซียสคาเฟ่นะครับ อันนี้เป็น เมื่อพบน่าจะแบบ ขมแล้วมีตัด ช็อกโกแลตเอ้ยเรียกโกโก้เนาะ ครับ อืม ลดดีกรีความขมลง นิดนึง มันจะมีกลิ่นกาแฟ เอ๊ะ ลดความขมของกาแฟหน่อยหนึ่ง มันจะมีกลิ่นช็อกโกแลตนะ อันนี้อยู่เนี่ย ที่อะไรนะ ร้านยี่สิบสององศาเซลเซียส คาเฟ่ที่วังน้ำเขียว เขาใหญ่ มันอยู่ก้ำกึ่งเนาะวังน้ำเขียวเขาใหญ่ เพราะนั้นก็ นี่ครับทางดูเส้นทางนะครับ ตอนนี้มีจักรยานนะปั่นครับ เพราะว่ามีจะปั่นจักรยาน adventure ครับดีมากครับออกกำลังกาย ครับมาหากินได้เป็นอะไรที่อีกรสชาติหนึ่ง ที่คุณลิ้นมานาน ถ่ายรูปเลยนะครับวันชื่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ